เอ็ม เจ ยู Radio Network เชียงใหม่ เอฟ เอ็ม เก้าสิบห้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ แพร่ เอฟ เอ็ม เก้าสิบสี่จุดศูนย์ เมกะเฮิรตซ์ ชุมพร เอฟ เอ็ม เก้าสิบจุดศูนย์ เมกะเฮิรตซ์
ค่ะกลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการเสียงจากแม่โจ้ชุมพรรายการที่จะทำให้คุณรู้จักมหาวิทยาลัยแม่โจ้ชุมพรมากขึ้นค่ะวันนี้ทางรายการนะคะได้รับเกียรติจากอาจารย์ดรธีระทองเหลือมาร่วมพูดคุยกับเราในรายการนะคะซึ่งวันนี้อาจารย์จะมาพูดคุยกับเราเกี่ยวกับประเด็นเกษตรอินทรีย์นะคะสวัสดีค่ะอาจารย์
ครับผม ครับสวัสดีครับครับผมดรธีระทองเหลือครับก็เป็นเรื่องของเกษตรอินทรีย์ซึ่งเป็นกระแสที่กำลังได้รับความสนใจแล้วก็เป็นทั้งยุทธศาสตร์ของประเทศนะยุทธศาสตร์ของจังหวัดและที่สำคัญก็เป็นนโยบายหนึ่งของมหาวิทยาลัยแม่โจ้นโยบายที่สำคัญมากและได้กำหนดเป็นเป้าหมายในสิบห้าปีที่จะต้องพัฒนานะครับในเรื่องของเกษตรอินทรีย์ครับ
ค่ะ ก็ตอนนี้อาจารย์ก็มีศูนย์เรียนรู้เกษตรอินทรีย์ยั่งยืนอินทนินออร์แกนิกฟาร์มด้วยนะคะอาจารย์วันนี้เราก็เลยจะมาพูดคุยนะคะถึงที่มาแรงบันดาลใจแล้วก็วิธีการทำเกี่ยวกับเกษตรอินทรีย์เพราะว่ามีอย่างที่อาจารย์ได้บอกนะคะว่าตอนนี้เทรนด์ในการดูแลสุขภาพมันมันเยอะขึ้น
ครับ ครับผมครับ กำลังมา
<laughs> กำลังมานะคะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เราจะมาถามอาจารย์นะคะว่า
ครับ ครับ
จุดเริ่มต้นหรือว่าที่มาหรือว่าแรงบันดาลใจในการทำเกษตรอินทรีย์ของอาจารย์คืออะไรคะ
ครับคือจริงๆพอพูดถึงเรื่องอินทรีย์ผมไม่ได้ปฏิเสธเคมีนะฮะแต่ว่าต้องต้องอธิบายว่าการทำเกษตรอินทรีย์เนี่ยเป็นทางเลือกหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
เป็นแค่หนึ่งทางเลือกนะครับฉะนั้น ในเรื่องของการทำเกษตรอินทรีย์เราก็ไม่จำเป็นจะต้องไป ไปเขาเรียกว่าไปทะเลาะหรือไปปฏิเสธกับการทำเคมีเพราะว่าในพืชหลายชนิดในพืชหลายประเภทนะฮะในการทำกิจกรรมเกษตรหลายอย่าง
ค่ะ
ก็ยังจำเป็นต้องใช้ในเรื่องของเคมีอยู่แต่ว่าเกษตรอินทรีย์เป็นทางเลือกหนึ่งทางเลือกหนึ่งที่มีความสำคัญนะครับถามว่าทำไมถึงสนใจเกษตรอินทรีย์จริงๆผมจบ
อื ม ค่ะ
วิทยาลัยเกษตรนะครับแล้วก็ไปต่อที่
ค่ะ
มหาวิทยาลัยแม่โจ้ซึ่งสมัยนั้นเป็นสถาบันเทคโนโลยีการเกษตรแม่โจ้
ค่ะ
แล้วก็มีพื้นฐานมาบ้างในเรื่องของการเกษตรแล้วก็สนใจเรื่องของเกษตรอินทรีย์เพราะว่าครอบครัวเป็นอาชีพเกษตร
ค่ะ อืม
แล้วก็ทำเกษตรที่ไม่ได้พึ่งสารเคมีมาตั้งแต่ต้น
อ๋อตั้งแต่ต้นอยู่แล้ว
ตั้งแต่ต้นอยู่แล้วเพราะว่าทำนาสมัยก่อนก็ไม่ได้ใช้สารเคมีนะครับมันก็ถูกปลูกฝังมาด้วยด้วยด้วยวิถีดั้งเดิมครับ
ค่ะ อ๋อค่ะ บ้านอาจารย์อยู่ที่ไหนคะ
ผมเป็นคนนครศรีธรรมราชครับอำเภอชะอวดนะฮะ
อ๋อ ค่ะอ๋อนั่นก็หมายความว่าอะไรนะอาจารย์ก็เริ่มต้นจากที่บ้านอะทำเกษตรอยู่แล้วนะคะแล้วก็ประจวบเหมาะกับที่บ้านก็เป็นอินทรีย์มาตั้งแต่ต้นเลยอ๋อค่ะ
ครับ ใช่ครับ ครับครับ สมัยก่อนก็อาจจะยังไม่ค่อยรู้จักเรื่องของการใช้สารเคมีมากนักถ้ารู้จักก็ก็อาจจะเริ่มใช้นะครับแต่ว่าเนื่องจากพื้นที่ในพื้นที่ที่เป็นก็เรียกว่าค่อนข้างทุรกันดารนะฮะการใช้ปัจจัยที่มันเป็นเรื่องของมูลสัตว์เรื่องอะไรต่างๆเข้านำมาใช้
ค่ะ อืม อืม ค่ะแล้วก็
ก็ประมาณนั้นครับ
อ๋อเป็นเป็นจุดเริ่มต้นเลยนะคะก็คือได้แนวคิดมาตั้งแต่เด็กๆตั้งแต่ที่บ้านอยู่แล้วนะคะแล้วก็สนใจทำจริงๆเนี่ยช่วงช่วงไหนคะอาจารย์
ครับครับ ครับครับ สนใจทำจริงๆจริงๆเนี่ยผม สมัยเรียนแม่โจ้จริงๆก็เวลาอยู่ตามหอพัก
อื
ผมก็จะปลูกผักปลูกอะไรต่างๆก็พยายามที่จะฝึกหมักปุ๋ยหมักอะไรต่างๆโตบ้างไม่โตบ้างแต่ก็ถือว่าเป็นการเรียนรู้นะครับแล้วก็ไปเป็นอาจารย์ประจำมหาวิทยาลัยแม่โจ้จังหวัดแพร่
ม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
นะก็ก็ไปส่งเสริมก็เราเริ่มมีฝีมือมากขึ้นเราก็ส่งเสริมให้เกษตรกรในพื้นที่เนื่องจากหลายพื้นที่ก็ใช้เคมีอย่างเข้มข้นนะฮะแต่ว่าก็ก็ไปส่งเสริมได้ระดับหนึ่งก็คือเป็นเรื่องของผักเรื่องอะไรต่างๆนะครับแต่ในแง่พืชเศรษฐกิจบางทีเขาก็ยังมีความจำเป็นที่จะต้องใช้ปุ๋ยเคมีนะครับทีนี้ปีห้าเจ็ดผมเนื่องจากบิดาเสียชีวิตนะครับก็ได้ย้ายมาต้องต้องมาดูแลแม่ก็ก็มาเริ่มต้นแต่ว่าบริบทก็จะเปลี่ยนไปเพราะว่าภาคใต้ก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะครับซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นไม้ผล
อืม อืม ค่ะ อืม อืม ค่ะ อืม ค่ะ
แต่ว่าทางเหนือนี่จะเป็นพืชไร่
อืม
นะมันมันคนละแบบกัน
ค่ะ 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 พืชไร่กับไม้ผลเป็นไงคะอาจารย์เผื่อเผื่อมีบางบางท่านที่อาจจะไม่เข้าใจ
อ่าพืชไร่กับไม้ผลอ่า พืชพืชไร่ก็คืออย่างอย่างแถบภาคเหนือก็จะปลูกข้าวโพด
<laughs> อ๋อ
ปลูกข้าวปลูกยาสูบซึ่งช่วงอายุของเขาจะสั้นนะ
ค่ะ เป็นเป็นคล้ายๆแบบหมุนเวียนไปเรื่อยๆค่ะ
อ่าเป็นหมุนเวียนแล้วเขาต้องปลูกในทันทีแล้วก็ต้องเร่งเร่งเขาเรียกว่าปลูกเสร็จก็ต้องเร่งเก็บ
ค่ะ อ่าฮะ
นะต้องเร่งเก็บเกี่ยวฉะนั้นเรื่องของปุ๋ยเรื่องของสารเคมีจึงมีความจำเป็นเพราะว่าเขาจะต้องสมมุติว่าเขาไถข้าวเสร็จปั๊บเขาก็ต้องลงข้าวโพด
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
จากข้าวโพดเขาก็ต้องเปลี่ยนเป็นยาสูบ
อื
ฉะนั้นการใช้สารเคมีไม่ได้เชียร์ว่าว่าต้องใช้แต่ว่าอันนั้นคือเข้าใจความจำเป็นของเกษตรกรนะครับ
ม ค่ะ อา ค่ะ ในเรื่องของบางทีถ้าถ้าไม่ได้ใช้บางทีผลผลิตมันอาจจะไม่ได้ตามที่
ถูกต้อง
อ่าตามเป้าที่หวังไว้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อ่าถูกต้องครับ พอลงมาภาคใต้มันเป็นไม้ผลทีนี้ไม้ผลบริบทของเขาก็ค่อนข้างก็เรียกว่ามีความยากและความซับซ้อนกว่าพืชไร่เนื่องจากอายุเขาจะยาวขึ้นและอย่างเช่นเรื่องของพืชทุเรียนอะไรต่างๆซึ่งเป็นพืชที่เราต้องใช้
อ่า ค่ะ อืม ค่ะ
สารเคมีพอสมควรต้องใช้คำว่าพอสมควรนะครับอันนั้นก็บริบทก็จะเปลี่ยนไปแต่ว่าความสนใจเรื่องเกษตรอินทรีย์เราก็ยังคงทำอย่างต่อเนื่องก็ได้ใช้พื้นที่รอบๆที่พักนะครับปลูกผักปลูกอะไรต่างๆนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
พอปลูกเนื่องจากมันติดทะเลติดชายหาดเราก็เริ่มดูว่าอะไรที่จะนำมาใช้ประโยชน์ถ้าอยู่ทางภูเขาก็ต้องนำทรัพยากรที่เป็นภูเขามาใช้พออยู่ติดทะเลเราก็ดูว่าเรื่องของปลาเรื่องของสาหร่ายเรื่องของโคลนทะเลเรื่องของน้ำทะเลก็นำมาค้นคว้านำมาทดลองนำมาวิจัยแล้วพื้นที่ที่มันเป็นทราย
ค่ะ อืม ค่ะ อืม อ๋อ ค่ะ
เราก็ต้องดูว่าจะปลูกยังไงให้มันรอดนั่นแหละในรูปแบบของเกษตรอินทรีย์ด้วย
ค่ะอาจารย์ก็ต้องผ่านการลองลองผิดลองถูกมาใช่ไหมคะ
ต้องผ่านการค้นคว้าทดลองวิจัยแล้วก็อ่านตำราอ่านข้อมูลต่างๆที่มันมันพอจะมีให้เราได้
ค่ะ อื มคือก็คือสภาพดินของของทางภาคเหนือกับของที่นี่มันต่างกัน
นะครับ คนละเรื่องกันเลยครับ
<laughs> คนละเรื่อง
อย่างเราอยู่ตรงตรงอำเภอละแมในเกือบทั้งอำเภอเป็นเป็นทราย
ไม่ไม่ใช่แค่ต่างแต่ว่าคนละเรื่อง ค่ะ อื
ทรายทั้งหมดและยิ่งมหาวิทยาลัยแม่โจ้ชุมพรนี่เป็นเป็นทรายล้วนเลยแล้วขุดลงไปสักประมาณสามเมตรนะในพื้นที่ด้านในเข้ามาสักสองกิโลสองกิโลเมตรเนี่ยนะฮะเป็นเปลือกหอยหมดเลย
ม ค่ะ อืม อ
ฉะนั้นื
ม
ต้องเรียกว่าไม่ใช่ดิน
ค่ะ
มันคือวัสดุแทนดิน
อ๋อแต่ว่าก็สามารถที่จะปลูกพืชอะไรต่างๆ
มันคือทราย เราต้องศึกษาพืชแล้วก็วิธีการที่จะปลูกให้ให้ได้ผลผลิตเพราะว่าเราต้องเข้าใจข้อจำกัดของทรายกับดินมันไม่เหมือนกัน
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ครับ
ค่ะ ก็เป็นความแตกต่างของทางภาคเหนือกับทางภาคใต้นะคะถ้าภาคใต้ก็จะเป็นในเรื่องของพืชเศรษฐกิจอย่างที่อาจารย์บอกก็จะมีทุเรียนเป็นหลักยางพาราปาล์มน้ำมัน
ใช่ครับ ครับ มีทุเรียนมีปาล์มมียางมีปาล์มน้ำมันฉะนั้นเรื่องของพืชไร่เราจะไม่ค่อยพบเห็น
อืม ค่ะ
ยกเว้นในช่วงหลังมีเรื่องข้าวไร่เข้ามาบ้าง
อื
นะครับ
มค่ะ อันนี้ก็เป็นในส่วนของเอ่อความแตกต่างนะคะ แล้วก็ที่มาที่ไปของการเริ่มทำเกษตรอินทรีย์ของอาจารย์ก็คือเอ่อเริ่มจริงจังก็คือปี
ครับ
สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่อาจารย์ได้เอ่อกลับมาดูแลครอบครัวอืมอืมห้าเจ็ด
ถ้าภาคใต้ก็คือตั้งแต่ปีห้าห้าเจ็ดเป็นต้นมาครับ
อ่าค่ะ แล้วก็ในส่วนของหัวใจของการทำเกษตรอินทรีย์หรือว่าเทคนิคการทำเกษตรอินทรีย์ให้ประสบความสำเร็จเนี่ยมีประมาณไหนคะอาจารย์
จริงๆหัวใจเนี่ยยึดหลักไว้สองข้อแค่นั้นเองสำหรับสำหรับผมนะฮะ
ค่ะ
ก็คือว่าหนึ่งก็คือ เรื่องของคุณธรรมอันนี้เรื่องสำคัญมากการทำเกษตรอินทรีย์ถ้าเราไม่มีคุณธรรมก็คือเรื่องของ
ค่ะ
ทำยังไงที่จะไม่ให้โลภ เพราะถ้าทำความโลภเนี่ยมันยากเพราะเกษตรอินทรีย์เนี่ยมันต้องค้นคว้าต้องทดลอง
ค่ะ อืม อืม
ต้องก็เรียกว่าต้องฝึกปรือต้องหาวิชาการต้องหาความรู้มันต้องมีความอดทนต้องมีความขยันและต้องมีความละเอียด
ค่ะ ค่ะ
และก็หมั่นที่จะต้องศึกษาเรียนรู้ฉะนั้นเรื่องของความซื่อสัตย์ความอดทนความเขาเรียกความปรารถนาดีนอกจากคือรักตัวเองไม่พอเนี่ยต้องรักคนอื่นด้วย
อืม ค่ะ ค่ะ
ฉะนั้นอะไรก็ตามที่เราจะให้คนอื่นทาน
อื
เราก็ควรจะเลือกสิ่งที่ดีที่สุด
ม ค่ะ
ดังนั้นพื้นฐานตรงนี้มันต้องมาจากจิตใจที่ที่ดีของคนที่อยากจะทำเกษตรอินทรีย์ก่อน
ค่ะ
อันนี้เป็นจุดเริ่มต้นสำคัญมากตัวที่สองถามว่าอะไรก็คือตัวสำคัญก็คือตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงก็คือความรู้
ค่ะ ค่ะ
ถามว่าทำเกษตรอินทรีย์เนี่ยมันไม่ได้เหมือนรูปแบบของเคมีถึงแม้เราจะไม่ปฏิเสธหลักการหรือวิธีการทางเคมีเขาเรียกว่าสูตรต่างๆเนี่ยมันเป็นสูตรทางเคมีแต่เราก็ก็เรียกว่าเราต้องหาความรู้
อืม ค่ะ อืม อืม ค่ะ อ
ต้องวิจัยืต้องค้นคว้าต้องทดลองนะครับ
ม
ถามว่าทำไมเพราะว่าการเกษตรเนี่ยเราจะย้อนไปสู่อดีตถึงเวลาเราทำบนภูเขาแล้วเราต้องแบกมูลสัตว์ขึ้นไปในจำนวนมากๆก็คงไม่ใช่ดังนั้นเราต้องหาว่าเราจะทดแทนอย่างไร
อื ม ค่ะ ค่ะ อื
เมื่อเราทำอินทรีย์หนึ่งธาตุอาหารเราจะแทนยังไงสองฮอร์โมนเราจะแทนยังไง
ม ค่ะ อื
สารชีวพันธุ์
ม
นะฮะต่างๆเหล่านี้รวมถึงการแปรรูปในรูปแบบของอินทรีย์ รวมถึงสุดท้ายก็คือการสกัดเราจะสกัดยังไงให้มันได้สารที่มีคุณภาพ
ค่ะ อื ม ค่ะมันก็เป็น
ดังนั้นหลัก
<chuckles> เป็นอะไรที่แบบว่า ฟังแล้วมันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันอาจจะยากแต่ว่าถ้าตั้งใจจริงๆอ่ะก็สามารถที่จะทำให้ประสบความสำเร็จได้
ๆมัน ใช่ก็คือต้องต้องดูเจตนาก่อนว่าเราเราทำอินทรีย์เพื่ออะไรถ้ามาจากพื้นฐานที่ปรารถนาดีไม่อยากให้ตัวเองมีสุขภาพที่เสีย
ค่ะ อื ม อื ม ค่ะ
ปรารถนาดีกับผู้อื่นและที่สำคัญที่สำคัญมากที่สุดก็คือเรื่องของเกษตรอินทรีย์คือเรื่องของสิ่งแวดล้อม
อื มค่ะ
ถามว่าทำไมต้องสิ่งแวดล้อมเพราะการทำเกษตรอินทรีย์คือเจตนาก็คือไม่ทำลายดินไม่ทำลายน้ำไม่ทำลาย
อืม
ป่าไม่ทำลายบรรยากาศอันนั้นก็สิ่งที่สำคัญ
ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นหัวใจหลักของการทำเกษตรอินทรีย์ของอาจารย์นะคะ
ครับ
ก็คือมีทั้งเอ่อเรื่องของคุณธรรมที่เป็นความปรารถนา
ครับ ครับ
อาจจะเริ่มต้นจากตัวเองที่อยากจะกินอะไรที่มันมีประโยชน์ต่อสุขภาพจริงๆนะคะพอตัวเองได้กินแล้วก็สามารถที่จะส่งต่อให้กับผู้บริโภคท่านอื่นๆได้
ใช่ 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 อย่างน้อยคนที่เรารักครอบครัวเราคนใกล้เคียงเราที่
อืมอ่า ค่ะ เริ่มต้นจากตัวเองคนรอบข้าง
อ่าเริ่มต้นจากตัวเราก่อน
ค่ะ
แล้วก็ไปหาคนรอบข้าง
อืมแล้วก็ต้องอาศัยความอดทนนะคะแล้วก็เป็นการฝึกค้นหาความรู้อะไรต่างๆนะคะรวมถึงในเรื่องของหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงคือความที่เราอาจจะไม่ได้วางเป้าไว้เยอะจนเกินไปก็คือมีความพอเพียงอะไรประมาณนี้อืม
ครับ ครับครับ ถูกต้องครับ ครับ คือต้องประมาณประมาณว่ากำลังคนทุกอย่างที่เรามีเราทำอินทรีย์เนี่ยเราจะคิดแบบเคมีไม่ได้
อืม ค่ะ
สมมุติเราทำหนึ่งไร่เราได้หลายแสนเอ๊ะถ้าเราทำสิบไร่เราน่าจะได้หลักล้านเราคิดอย่างนี้ไม่ได้
อื ม อืม ค่ะแต่ว่าถึงแม้ว่าเราอาจจะทำได้ออกมาไม่เยอะแต่ก็ในส่วนถ้าสมมุติว่าเราทำเอ่อขายเนี่ยราคามันมันสูงกว่าพืชพืชทั่วไปไหมคะ
นะฮะ ครับ ราคาสูงกว่าครับด้วยด้วยธรรมชาติของของเกษตรอินทรีย์และยิ่งมีมาตรฐานรับรองไม่ว่า
อืม อืม ค่ะ
มาตรฐานใดๆก็ตามเนี่ยมันจะเป็นตัวการันตี
อืม
นะเป็นตัวบอกว่า หนึ่งมาตรฐาน เราสามารถส่งตลาดไหนได้บ้างและที่สำคัญกระแสในเรื่องของสุขภาพมันจะเป็นตัวบีบให้เราต้องต้องหันมาสนใจเรื่องของเกษตรอินทรีย์มากขึ้น
ค่ะ อืม ค่ะคุณได้ฟังฟังแล้วนะคะก็
ครับ
เป็นเขาเรียกว่าอะไรสามารถที่จะจุดประกายให้ให้เราได้ก็คือเราไม่จำเป็นที่จะต้องไปทำเยอะเพียงแต่ว่าเริ่มต้นจากตัวของเราเองก็คืออาจจะทำในครอบครัวทำกันเล็กๆก่อนกินเองก่อนอะไรเงี้ย
ถูกต้องครับ จริงๆคือหลังหลังครัวเราเนี่ยหลังครัวเราปลูกพริกปลูกมะเขือปลูกมะเขือหนึ่งต้นเนี่ยเรากินไม่หมดเราต้องแบ่งชาวบ้านเราต้องแบ่งเพื่อนบ้านปลูกพริกหนึ่งต้นเราทานไม่หมดนะฮะ
อืม ค่ะ ค่ะ
เราใช้ไม่หมด
อืม ค่ะ
อันนี้ทดลองมาแล้วตะไคร้หนึ่งกอเนี่ย
ค่ะ
เราทานไม่หมด
อ่า
แล้วเราก็ไม่ต้องขับรถไปซื้อที่ตลาด
ค่ะ <laughs> ได้ทั้งอาอาหารปลอดภัยที่มันปลอดภัยต่อตัวเราเองและที่สำคัญไม่เสียตังค์
จริงไหมฮะ อ่า ถูกต้อง ใช่ใช่ ถูกต้องครับ
อ่าโอเคนะคะเอาเป็นว่าเดี๋ยวช่วงนี้เราจะพักเบรกกันสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาฟังกันในส่วนของประสบการณ์ให้อาจารย์ได้ลองแบ่งปันนะคะว่าในส่วนของการปลูกเกษตรอินทรีย์อาจารย์ได้ปลูกอะไรไว้บ้างนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าครู่เดียวค่ะ
ครับผมครับ ครับ
เอ็ม เจ ยู Radio Network เชียงใหม่ เอฟ เอ็ม เก้าสิบห้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ แพร่ เอฟ เอ็ม เก้าสิบสี่จุดศูนย์ เมกะเฮิรตซ์ ชุมพร เอฟ เอ็ม เก้าสิบจุดศูนย์ เมกะเฮิรตซ์
ค่ะคุณผู้ฟังกลับเข้าสู่ช่วงที่สามของรายการเสียงจากแม่โจ้ชุมพรนะคะวันนี้เรามาพูดคุยกันต่อกับอาจารย์ดรฐิระทองเหลือนะคะซึ่งอาจารย์เป็นผู้ที่คลุกคลีเกี่ยวกับการทำเกษตรอินทรีย์นะคะแปลงที่อาจารย์ทำส่วนตัวแล้วก็มีในส่วนของนโยบายของมหาวิทยาลัยแม่โจ้ก็คือ Well-being นะคะในช่วงที่เราก็ได้ถามถึงจุดที่มาที่ไปนะคะ
ครับ ครับ ครับ
ก็เริ่มต้นจากอาจารย์มาจากครอบครัวเกษตรอยู่แล้ว
ครับ
ประกอบกับโชคดีมากๆที่บ้านอาจารย์ก็ทำอินทรีย์มาตั้งแต่เด็กนะคะ
ครับครับ
แล้วก็ในส่วนของหัวใจของการทำเกษตรอินทรีย์ก็คือการที่เริ่มต้นจากที่เราปรารถนาดีต่อตัวเอง ปรารถนาดีต่อคนอื่น
ครับ
แล้วก็ความที่รู้จักพอประมาณนะคะเดี๋ยวช่วงนี้เราจะมาให้อาจารย์ได้แบ่งปันประสบการณ์การทำเกษตรอินทรีย์
ครับ ครับครับ ครับ
ให้อาจารย์ได้ลองพูดคุยค่ะว่าตอนนี้อาจารย์ได้ปลูกพืชอะไรบ้าง
ต้องขออนุญาตอย่างนี้นะครับขออนุญาตเรียนก่อนว่าในในในยุทธศาสตร์ของแม่โจ้สิบห้าปีนี้มีเรื่องของเกษตรอินทรีย์เรื่องหนึ่งและแม่โจ้ชุมพรนี่ถือว่าโชคดีที่ได้รับการสนับสนุนเรื่องของงบประมาณนะครับจาก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ผู้ทรงคุณวุฒิจากคณะผู้บริหารให้ทำพื้นที่ก็เรียกว่าโครงการ Well-being ในพื้นที่แม่โจ้ชุมพร
ค่ะ
นะครับซึ่งทางคณะทำงานได้กันพื้นที่ไว้ประมาณเก้าร้อยไร่แต่ว่าในพื้นที่เริ่มต้นประมาณหนึ่งร้อยสามสิบห้าไร่นะครับซึ่งได้พัฒนาแหล่งน้ำไว้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็กำลังวางโครงสร้างเรื่องของถนนหนทางที่จะแปลงเป็นก็เรียกว่าเป็นแปลงต้นแบบในเรื่องของการทำเกษตรอินทรีย์ของภูมิภาคเลย
อืม ค่ะ ค่ะ
ฉะนั้นถามว่าในแปลงเนี้ยผมก็ได้ใช้ประสบการณ์ส่วนหนึ่งก็คือจากทีมงานนะผู้มีประสบการณ์ร่วมกันระหว่างแม่โจ้กับชุมพรนะครับเชียงใหม่กับชุมพรนะได้ได้ลงในเรื่องของโกโก้นะครับเรื่องของมะพร้าวทั้งมะพร้าวแกงมะพร้าวน้ำหอมนะครับกระท้อนไม้ผลนะครับแล้วก็ต่อไปก็จะเป็นเรื่องของผักหน้าดินอะไรต่างๆเริ่มปลูกไปแล้วบางส่วน
ค่ะ อื ม ค่ะ
ซึ่งมีไม้ผลอยู่ประมาณสิบเอ็ดชนิดอันนั้นคือในพื้นที่มหาวิทยาลัยที่จะเป็น
อ๋อ
center เป็นศูนย์กลางที่จะให้ประชาชนได้เข้ามาศึกษาเข้ามาเรียนรู้ที่เป็นแปลงขนาดใหญ่
อื ม ค่ะ ค่ะ เป็นยุทธศาสตร์ สิบห้า ปีของมหาวิทยาลัยนะคะ
ถูกต้องครับอันนี้ต้องต้องฝากคุณผู้ฟังไว้ด้วยว่าเป็นเรื่องหนึ่งที่ที่มหาวิทยาลัยแม่โจ้ให้ความสำคัญมากก็คือเรื่องของเกษตรอินทรีย์เรื่องของสุขภาพของประชาชนแล้วก็เรื่องขององค์ความรู้ตรงนี้ก็ขออนุญาตเรียนเบื้องต้นก่อน
ซึ่ง ค่ะ <chuckles> ค่ะ อาน่าสนใจนะคะ
ครับผม
เป็นยุทธศาสตร์
ครับ
สิบห้า ปี แล้วก็จะเป็น center เรื่องของเกษตรอินทรีย์ของภูมิภาคด้วย
ถูกต้องครับ
โอ้โฮถือว่าเป็นความโชคดี
ครับ ก็คือตั้งแต่ต้นทางจนถึงการแปรรูปแล้วก็จนถึงการสกัดอันนั้นตามตามยุทธศาสตร์ที่ทางทีมงานก็วางไว้อย่างนั้นนะผู้ทรงคุณวุฒิได้ได้ช่วยกัน
ของ อืม ค่ะ ค่ะ
กันมองว่าเป็นอย่างนั้น
ค่ะ โดยส่วนตัวของอาจารย์นะคะ ตอนนี้ได้ปลูกอะไรบ้างคะ
ครับ พอมาอยู่ในพื้นที่ชุมพรเนี่ยเป็นพื้นที่ชายหาด
ค่ะ
นะครับแล้วก็รอบๆบ้านเนี่ยมันมีพื้นที่ประมาณสี่ไร่
ค่ะ
นะสี่ไร่เราก็เริ่มจากการปลูกผัก
ค่ะ
ปลูกกล้วยกล้วยน้ำว้าหลังจากนั้นเราปลูกข้าวนะครับเอาข้าวไปปลูกหน้าชายหาดเลยนะครับปลูก
อืม
เมลอนนะครับปลูกองุ่นนะฮะมะเขือเทศหวานสลัด นะครับแล้วหลังจากนั้นคนที่มีอุดมการณ์ร่วมกันมาซื้อที่เพิ่มนะอีกสิบหกไร่
อืม ค่ะ อื
นะครับและให้ไปช่วยเป็นที่ปรึกษาให้ไปช่วยดูแลก็อีกสิบหกไร่ก็จะเป็นไม้ผล
ม ค่ะ อื
ก็เป็นแปลงเกษตรทฤษฎีใหม่
ม อืม
เกษตรทฤษฎีใหม่หมายความว่าก็ถอดก็เรียกว่าศาสตร์พระราชาแล้วค่อยๆถอดรหัสแล้วก็ลงสู่ปฏิบัติจริงก็ตอนนี้ก็มีกล้วยหอมมีโกโก้มีมังคุดนะฮะมีมันหวานญี่ปุ่นนะครับมีฝรั่ง
ค่ะ อืม อื
ก็จะลงเต็มพื้นที่ทั้งสิบหกไร่แล้วก็มีผัก
ม ค่ะ น่าสนใจมากๆเลยเป็นอินทรีย์หมดนะคะ
ครับผม
ต้องเรีย
เป็นอินทรีย์หมดตอนนี้ก็คือหลักๆก็คือมีเครื่องหมายรับรองก็คือมาตรฐาน
ค่ะ
Organic Thailand นะครับ
ค่ะ
ส่วนแปลงสิบหกไร่นะฮะแปลงสี่ไร่เนี่ยเป็นมาตรฐาน Organic Thailand แล้วก็มีห้องแปรรูปนะครับที่เกษตรกรสามารถที่จะนำผลผลิตมาแปรรูปได้
อื ม ค่ะ
หมายความว่าถ้าเขาทำอินทรีย์มีมาตรฐาน Organic Thailand เหมือนกันนะครับแล้วเขาไม่รู้จะเอาไปแปรรูปที่ไหนก็สามารถส่งมาแปรรูปนะซึ่งทางศูนย์การเรียนรู้ก็สอนในเรื่องของตั้งแต่ต้นทางจนถึงปลายทาง
อื ม ค่ะ อืม
ตั้งแต่การเลี้ยงไส้เดือนการผลิตปุ๋ยการทำสารชีวพันธุ์การปลูกการดูแลจนกระทั่งท้ายที่สุดแปรรูปนะแปรรูปแล้วก็การจัดจำหน่ายดังนั้นเกษตรกรก็จะได้เรียนรู้ครบทุกอย่าง
ค่ะ ค่ะ ต้องบอกไว้ก่อนนะคะว่าบ้านอาจารย์อยู่ติดทะเล
อ่าอยู่ติดทะเลครับ
<laughs> ถ้าถ้า
แล้วผมก็เอาข้าวมาปลูกติดทะเลเลยแล้วก็ตอนนี้ก็ปลูกมันก็เรียกว่ามันญี่ปุ่นซึ่งก็กำลังทดลองอยู่กำลัง
ค่ะ ได้รับความนิยมตอนนี้อาจารย์
อ่าเพราะว่าเราทานของญี่ปุ่นเนี่ยมันหวานเราก็ลองเอามาดูว่าชายทะเลมันน่า
ค่ะ อื ม
จะมีรสชาติยังไงจะเค็มหรือไม่ก็ต้องต้องรอลุ้น
อืม ค่ะ
นะฮะ
แต่ว่าเมลอนเนี่ยอาจารย์ปลูกแล้วก็ประสบความสำเร็จ
อ่าเมลอนก็ถือว่าประสบความสำเร็จและได้คำตอบในเรื่องของการวิจัยระดับหนึ่ง
อืม ค่ะ
เราสามารถที่จะทำให้ลูกมันโตได้สามารถคัดเลือกสายพันธุ์ที่มันเหมาะกับชายหาดได้
ค่ะ
เราสามารถที่จะทำให้รสชาติมันหวาน
อืม
ได้ และก็เป็นความหวานที่ถือว่าไม่ไม่ได้อาย
ค่ะ
ในการทำอินทรีย์เพราะว่าเคมีก็อยู่ความหวานความหวานประมาณนี้แต่อินทรีย์เราสามารถทำความหวานได้ถึงสิบเจ็ดบิก
อื
เมลอนในปกติถ้าเราส่งห้างหรือส่งขายต้องสิบสององศาบิกขึ้นไป
ม ค่ะ อ๋อ จะมีระดับความหวาน
ระดับความหวานแต่ว่าที่สำคัญก็คือรสชาติของอินทรีย์จะไม่เหมือนเคมี
<chuckles> ค่ะ
แล้วก็เก็บไว้ได้นานกว่า
อื
อันนี้คือข้อดี
ม ค่ะ คุณผู้ฟังนะคะ นี่ก็เป็นในส่วนของประสบการณ์การทำเกษตรอินทรีย์ของอาจารย์นะคะก็มีทั้งการปลูกผักนะคะ
ครับ
ปลูกเมลอน ปลูกไม้ผลอะไรต่างๆนะคะ และที่สำคัญ
ที่สำคัญคือข้าว
อ่า ข้าว
ข้าวนี้ต้องมีก็คืออันนี้อันดับหนึ่งเลยก็คือต้องปลูกข้าวก่อน
ค่ะ อืม หนึ่งปีเนี่ยปลูก ปลูกกี่ครั้งคะอาจารย์ข้าว
ข้าวนี่เราปลูกครั้งเดียว
อ๋อ ปลูกครั้งเดียว
จริงๆเมื่อก่อนเราปลูกครั้งเดียวแต่ตอนนี้เราได้พันธุ์ข้าวที่มันไม่ไวต่อแสงข้าวเนี่ยมันข้าวไวต่อแสงก็คือต้อง
อืม ค่ะ
อาศัยช่วงแสงวันยาวนะแต่บางพันธุ์เนี่ยก็เรียกว่าปลูกช่วงไหนก็ได้
อืม ค่ะ แล้วลมทะเลมีผลต่อข้าวไหมคะอาจารย์
ช่วง ลมทะเลบางสายพันธุ์อย่างเช่นผมเอาข้าวภาคกลางมาปลูกปรากฏใบไหม้หมดเลยเราก็ต้องเปลี่ยนสายพันธุ์ไปเรื่อยๆจนกว่าจะเจอว่าสายพันธุ์ไหนที่ลมทะเลมันไม่มีผล
อ๋อ อืมอ๋อ ค่ะ
ผักก็เหมือนกันอย่างสลัดซึ่งเราคิดว่าไม่น่าจะปลูกชายทะเลได้
อืม ค่ะ
เราก็ไปปลูกติดทะเลเลยปรากฏว่าแทนที่มันจะโทรมปรากฏโตดีกว่าเดิม
เป็นเพราะอะไรคะอาจารย์
อ่าเป็นเพราะว่าลมทะเลถ้าเราเข้าใจจริงๆในทะเลเนี่ยธาตุอาหารเนี่ยสูงมากมันมีอยู่เก้าสิบสี่ชนิดธาตุอาหารที่จำเป็นกับพืชยี่สิบสี่ชนิดพืชสามารถใช้ได้ทันทีมีตัวเดียวที่เป็นปัญหาก็คือเกลือแค่นั้นเองแต่ว่าไอทะเลที่มันขึ้นมาด้วยพื้นที่ของชุมพรบริบทของชุมพรเนี่ยเป็นพื้นที่ที่ความเค็มมันไม่จัดดังนั้นใครที่อยู่ชายทะเลแถบชุมพรก็เหมือนกับอยู่ใกล้ๆทะเลสาบ
อ๋อ ค่ะ อื ม อืม อ๋อ ค่ะ อืม อื
มันไม่เหนอะหนะมันไม่เหนียวตัวเหมือนกับจังหวัดอื่นอันนี้ต้องต้องขออวดนิดนึง
ม ค่ะ ค่ะ
นะแล้วมันเป็นผลดีกับพืชที่เราปลูกเพราะว่าไอทะเลที่ขึ้นมามันก็คือสารอาหารโดยธรรมชาติที่พืชสามารถใช้ได้ทางใบ
ค่ะ อ๋อ ค่ะแต่ว่าก็
แล้วมันก็ไล่แมลงอีกต่างหาก
อื มแต่ว่ามันก็ต้องผ่านการลองผิดลองถูกนะคะเพราะว่าบางทีพันธุ์เหมือนข้าวที่อาจารย์ปลูกพันธุ์นี้มันอาจจะไม่โอเคพันธุ์ทางภาคกลางอาจจะไม่โอเคแต่ว่าพันธุ์อื่นถ้าปลูกแล้วก็โอเค
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับถูกต้อง พันธุ์อื่นอย่างข้าวไร่หรือข้าวภาคใต้หรือข้าวจังหวัดของพัทลุงสังหยดหรืออะไรต่างๆเหล่านี้มันมีความทนทานกว่า
อืม อืม ค่ะ
ดังนั้นเราก็เลือกพันธุ์ที่มันเหมาะกับพื้นที่
อื
ชายทะเลใบไม่ไหม้เพราะบางสายพันธุ์เนี่ยคือใบไหม้เลย
ม ค่ะตั้งแต่ได้ทำไม่ว่าจะปลูกข้าวปลูกเมลอนปลูกไม้ผลผักอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์มีปัญหาอะไรบ้างไหมคะ
ครับ ถามว่าปัญหาหลักๆของชายทะเลก็คือในเรื่องของการปรุงดินนะเพราะทรายเนี่ยธาตุอาหารเขาน้อยมาก
ค่ะ อื
แต่ว่าตัวที่เขาเยอะก็คือเรื่องของแคลเซียมที่ทำให้รสชาติมันอร่อยให้มันกรอบให้มันหวานให้มันอร่อย
ม ค่ะ อื
มันมีมากตรงนั้นแต่ว่าในตัวที่จะทำให้มันโตให้ใบมันโตให้ต้นมันโตตรงนี้เราก็ต้องปรุงดินเพิ่มเข้าไปใส่สารอาหารใส่ธาตุอาหารเข้าไปื
ม ค่ะ อ ม
ธาตุอาหารที่พูดอันนี้ก็คือธาตุอาหารที่เป็นออร์แกนิกหรือเป็นอินทรีย์
อืม
ซึ่งเราได้ใช้เขาเรียกว่าทรัพยากรที่เป็นทะเลทั้งหมด
ค่ะ
ทะเลทั้งหมดก็คือตั้งแต่ปลาทะเลนะฮะ สาหร่ายทะเล
อื
นะโคลนทะเลที่เราได้ลองทดสอบว่ามันมีอะไรบ้างแล้วก็ส่งไปวัดนะน้ำทะเลอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
ม อื ม ค่ะ
ก็นำทรัพยากรที่เราอยู่ในพื้นที่ไหนก็ใช้พื้นที่นั้นแหละเป็นเป็นตัวช่วยผลักดันก็เรียกใช้ธรรมชาติช่วยธรรมชาติ
อืม ค่ะ ค่ะ <laughs> อันนี้ก็เป็นในส่วนของการที่
ครับ
ประสบการณ์อาจารย์ก็ต้องผ่านการลองผิดลองถูกนะคะใช้ทรัพยากรธรรมชาติแล้วก็ต้องไปวัดค่าดินนู่นนี่นั่นอะไรอีกเยอะแยะมากมายอันนี้ก็เป็นเรื่องที่มันละเอียดลงไปต้อง
ครับ ครับใช่ อันนี้จำเป็นจำเป็นนะเพราะว่า
<laughs> จะต้องศึกษาเพิ่มเติมอืมค่ะ
วัดค่าดินเราจะรู้พี เอช ว่าอะไรปลูกได้ไม่ได้
ค่ะแล้วก็ปัจจุบันค่ะอาจารย์ความตื่นตัวในเรื่องของการเอ่อเลือกรับประทานอาหารเพื่อสุขภาพนี่มันมีเยอะหลายๆคนสนใจอยากจะปลูกแต่ว่าก็คือยังไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงอะคะอาจารย์มีวิธีแนะนำบ้างไหมคะ
อ่ามีวิธียังไงคืออย่างนี้ครับผมอยากให้ให้เกษตรกรและหลายคนที่เป็นเป็นคนรุ่นใหม่ที่กำลังกลับมาอยู่บ้านที่ผมอบรมมาทั่วหลายหลายจังหวัดเนี่ยเจอเยอะ
ค่ะ
ก็คือกลับมาก็ยังไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง
ค่ะ
อยากจะปลูกผักแต่ไม่รู้ต้องเตรียมดินยังไง
อืม
อยากทำทุกอย่างเลยก็ส่วนใหญ่ก็จะแนะนำก็ว่าหนึ่งก็คือเริ่มต้นจากไม่รู้ไปหารู้ก่อน
ค่ะ
ไม่รู้ก็คือเราอย่าเพิ่งหยิ่งทรนงตัวว่าเออฉันรู้เรื่องโน้นเรื่องนี้แต่บางเรื่องมันอาจจะต้องศึกษาจากชาวบ้าน
ค่ะ
ศึกษาจากเกษตรกรศึกษาจากผู้รู้เขาอาจจะเรียนไม่ได้สูงเหมือนเราแต่ประสบการณ์เขาอาจจะมากกว่าเรา
อื ม ค่ะอา
อย่างนี้เป็นต้น
ค่ะ
สองก็คือทำจากเล็กไปหาใหญ่
ค่ะ
อย่าเพิ่งมองว่าฉันต้องทำแล้วท่านต้องได้เงิน เอาทำให้มีกินก่อน
อื
สร้างความพอกินก่อนทำให้ได้กินก่อนปลูกผักง่ายๆปลูกผักบุ้งให้ได้ก่อน
ม ค่ะ
ถ้าใครที่ยังไม่เคยทำอะไรเลยถ้าปลูกผักบุ้งไม่ตายอ่ะค่อยๆขยับอย่างนี้เป็นต้นเปรียบเทียบนะฮะเพราะบางคนมาป้าผมขอปลูกองุ่นเลยผมขอปลูกเมลอนเลยบอกใจเย็นๆค่อยๆทำเพราะว่าปัญหาของคนรุ่นใหม่นิดนึงบางทีอาจจะใจร้อนแต่ว่าไม่ได้ทุกคนนะครับหลายคนก็ประสบความสำเร็จบางคนอาจจะใจร้อนฉะนั้นอาจจะต้องเริ่มจาก
อา ค่ะค่ะๆอืมอืมๆ ค่ะ ค่ะๆค่ะ
จาก
อืม
ง่ายๆก่อนนะครับสามก็บอกว่า จากเล็กไปหาใหญ่ทำน้อยๆก่อน
ค่ะ
ทำในพื้นที่ใกล้เคียงรอบๆบ้านก่อนถ้าประสบความสำเร็จเราค่อยขยาย
อ
เอาต้นทุนืไปต่อยอดแล้วค่อยๆเพิ่มนะครับแล้วก็ทำจากง่ายไปหายาก
ม ค่ะ
อย่าเพิ่งไปทำอะไรที่มันยาก
อื
ทำที่มันง่ายๆผักสวนครัวอะไรที่เรากินใช้อยู่เนี่ย
ม อื ม
นะครับแล้วก็จากขาดทุนไปหากำไรต้องยอมขาดทุนก่อนในช่วงแรก
ค่ะอ๋อ
ขาดทุนที่จะต้องหาความรู้ขาดทุนที่จะต้องค้นคว้า
ค่ะ
ขาดทุนที่จะต้องซื้อโน่นซื้อนี่มาลองทดลองลงทุนนะครับและที่สำคัญก็คือเริ่มต้นด้วยความไม่มั่นใจก่อนอย่าเพิ่งไปมั่นใจ
อื ม อื ม
เราค่อยมั่นใจเมื่อเราเริ่มเป็นผู้เชี่ยวชาญเริ่มเป็นปราชญ์ดังนั้นเมื่อเราเป็นคนไม่มั่นใจตัวเองมากเราก็จะอ่อนน้อมถ่อมตัวได้มาก
ค่ะ ค่ะ
ไปหาผู้รู้ไปเรียนไปขอเขา
อื
ถ่ายทอดผมหน่อยเรียนหน่อย
ม ค่ะ
นะอันนี้ก็คือหลักที่สำคัญสำหรับคนที่อยากทำเกษตรในแนวของเกษตรอินทรีย์
ค่ะ น่าสนใจนะคะอาจารย์ <chuckles> มันก็มีอย่างที่อาจารย์บอกนะคะ
ครับผม
มีหลายๆคนจากช่วงของโควิดไง
ครับ ครับ
ปกติเราทำงานในกรุงเทพในเมือง
ครับครับ
ในเมืองใหญ่ๆอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าพอผ่านไปสักพักก็อยากจะกลับมาใช้ชีวิตที่บ้านอะไรอย่างนี้นะคะเนี่ย
คือคืออย่างนี้เราอย่าไปฟังสื่อทั้งหมดผมไม่ได้มองมองว่าสื่อไม่ดีนะ
อืม ค่ะ ค่ะ
หมายถึงว่าเราอย่าไปดูสื่อทั้งหมดหรืออย่าไปสรุปว่าภาพที่เห็น
อืม อืม
มันคือความสวยงาม
ค่ะ
ต้องลองมาขุดจริงก่อน
อา
ลองมาปรุงดินเองลองมาหมักปลาเองลองมาฉีดอะไรต่างๆเองลองดูที่ขุดดินสักร่อง
ค่ะ ค่ะ อื ม อืม
กับภาพที่เราเห็นนั่นมันคือความสำเร็จ
ค่ะ
แต่ว่าก่อนที่มันจะออกมาสวยงามนั้นมันผ่านคืวาม
อ ม
ลำบากผ่านความล้มเหลวเราต้องมาลงจริงก่อนจะได้เห็นว่าอ๋อกว่ามันจะสวย
เออ ค่ะ อื
มันมีที่มาที่ไป
ม ค่ะ คุณผู้ฟังก็สามารถที่จะลองไปทำดูได้นะคะ แต่ว่ามันต้องเริ่มจากใจจริงๆเลยนะคะอาจารย์ฟังดูแล้วเริ่มจากใจ
ครับ ถูกต้อง
เพราะว่ามันไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของทุนเรื่องของเวลา
ครับ
ภาพที่เราเห็นคนที่ประสบความสำเร็จกว่าเขาจะมาถึงจุดนั้นได้แต่โอ้โห
ถูกต้อง
<chuckles>
กว่าที่เขาจะฉายออกมาภาพสวยๆเนี่ยเขาผ่านความล้มเหลวมาเยอะคนเหล่านี้
ค่ะอื ม ค่ะ
เขาผ่านการทดสอบผ่านการเรียนรู้ผ่านความลำบากมาเยอะเขาถึงจะได้ฉายภาพออกมาสวยๆให้เราเห็นแล้วเราโอ้โหสวยมากอยากทำเกษตรบางทีมันอาจจะไม่สวยอย่างที่เราคิด
ค่ะ อา ค่ะ แล้วก็ในช่วงท้ายเนี่ยถ้าสมมุติว่ามี
ครับผม
เอ่อ คุณผู้ฟังที่สนใจ หรือว่ามีคนทั่วไปที่สนใจอยากเรียนกับอาจารย์ หรือว่าเป็นสอบถามอะไรเงี้ยได้ไหมคะ
ก็มีอยู่สองส่วนครับคือในส่วนของพื้นที่ในมหาวิทยาลัยแม่โจ้ชุมพรเราก็มีพื้นที่สำหรับเรียนในฐานฐานต่างๆนะฮะที่เป็นที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของเกษตรอินทรีย์รวมถึงแปลงโครงการ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
Well-being ซึ่งขณะนี้เรากำลังทำโกโก้
ค่ะ
โกโก้ที่เป็นรูปแบบอินทรีย์ซึ่งยังไม่มีใครปลูกโกโก้ริมทะเล
อืม ค่ะ
นะเพราะเราต้องการที่จะอาศัยเรื่องของแคลเซียมเรื่องของเปลือกหอยต่างๆที่จะไปเสริมรสชาติของโกโก้แล้วก็ไม้ผลต่างๆอันนั้นก็คือส่วนที่หนึ่ง
ค่ะ
ส่วนที่สองส่วนที่ศูนย์เองส่วนใหญ่ก็จะเป็นเสาร์อาทิตย์นะครับซึ่งก็จะมีทีมงานคอยสอนผมก็จะคอยดูแลเรื่องของหลักสูตรเรื่องอะไรต่างๆให้เป็นที่ปรึกษาแต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะมีทีมงานทั้งหมดนะที่ก็คอยรับเกษตรกรอยู่ในช่วงเสาร์อาทิตย์นะครับฉะนั้นก็ติดต่อได้ก็คือในช่วงวันวันหยุด
ค่ะ อืม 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 ค่ะ ค่ะ ก็ได้ทั้งสองส่วนก็คือทั้งในส่วนของมหาวิทยาลัย
ครับ
แล้วก็ฟาร์มส่วนตัวที่อาจารย์ดูแล
ครับ
ถ้าเป็นฟาร์มส่วนตัวส่วนใหญ่ก็อาจารย์จะอยู่ในช่วงของเสาร์อาทิตย์นะคะแล้วก็มีอีกประเด็นเมื่อสักครู่ที่อาจารย์บอกว่าในส่วนของผลผลิตเนี่ยอาจารย์มีการแปรรูปเป็นสินค้าออร์แกนิก
ครับครับ เสาร์อาทิตย์ครับ ครับผม
เป็นสินค้าเอ่ออินทรีย์อย่างเงี้ยค่ะ มีอาจารย์มีอะไรบ้างคะอาจารย์ที่ตอนนี้แปรรูป
ครับครับ เอ่อตอนนี้ที่ที่เราได้นำมาแปรรูปก็คือเป็นพวกอ่าอย่างเช่นส้มจี๊ดเราก็มาทำแยมื
อ ม
นะทำเป็นน้ำอ่าดื่ม sterilize เขาเรียกว่าน้ำส้มจี๊ด sterilize
ค่ะ
กล้วยเล็บมือนางนะครับกล้วยน้ำว้าเราก็มาทำแยมทำอะไรต่างๆเหล่านี้ก็แปรรูปเป็นเขาเรียกว่ามีมาตรฐาน
อืม อื ม
Organic Thailand เป็นห้องแปรรูปื
อ ม
ที่ค่อนข้างหายากพอสมควรที่เป็นห้องแปรรูปออร์แกนิกแล้วก็มีมาตรฐานนะครับดังนั้นเกษตรกรที่ทำเกษตรอินทรีย์ถ้าเขาไม่สามารถขายผลสดได้เขาก็สามารถยืดอายุไปได้หกเดือนแปดเดือน
ค่ะ อืม อืม อืม
หรืออย่างเช่นยกตัวอย่างว่าชายทะเลมีมะพร้าวเยอะพอเราได้มะพร้าวออร์แกนิกเราก็มาทำน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นื
ค่ะ อ
จากลูกละหกบาทมันก็กลายเป็นลูกละสิบบาทมันก็กลายสมมุตินะฮะสิบบาทจริงๆบางทีก็ไม่ถึงก็กลายเป็นลูกละร้อยบาทมันก็เพิ่มไปอีกอย่างนี้เป็นต้นนะฮะลูกละร้อยบาทหมายถึงว่าพอเราทำน้ำมันมะพร้าวใช้หกถึงแปดลูกมันจะได้น้ำมันมะพร้าวหนึ่งลิตรลิตรละประมาณแปดร้อยถึง
ม ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ อืม อืมค่ะ
หนึ่งพันสองร้อยเฉลี่ยก็ลูกละร้อยบาท
ค่ะ อืม
เกษตรกรก็สามารถเพิ่มมูลค่าได้
อื
แล้วก็แป้งที่เหลือจากการสกัดก็มาบดทำเป็นคุกกี้ได้ต่ออีก
ม ค่ะ อ
ฉะนั้นมันก็สามารถที่จะต่อยอดได้ไปเรื่อยๆถ้า
ืม อืม
เกษตรกรสนใจเขาเรียกว่าศึกษาหาความรู้แล้วก็ค่อยๆเรียนรู้
ค่ะ ค่ะ ต้องค่อยๆเรียนรู้กันไปนะคะอ่า
ครับ
วันนี้หมดเวลาแล้วค่ะอาจารย์
ครับผม
<laughs> แต่ว่าโอกาสหน้าคงจะได้มาพูดคุยกันเพิ่มเติมอีกนะคะเพราะว่าในส่วนของการทำเกษตรอินทรีย์เนี่ยมันมีวิธีการเยอะแยะมากมายเลย
ครับยินดีครับยินดี จริงๆอยากพูดเรื่องของ well-being จริงๆมันมีหลายเรื่องมากที่อยากนำเสนอไว้โอกาสหน้า
เอ่ อ โอกาสหน้าได้เดี๋ยวเดี๋ยวโอกาสหน้าจะเป็นของ
ครับผม
Well-being โดยตรงเลยนะคะเพราะว่าเป็นยุทธศาสตร์มหาวิทยาลัย
เอ่อครับผมครับ
สิบห้าปีเพื่อที่จะให้มหาวิทยาลัยแม่โจ้ชุมพรอย่างเนี้ยเป็น
ใช่ครับใช่ครับ
center เรื่องของเกษตรอินทรีย์
ถูกต้องครับ
อ่าน่าสนใจตรงนี้
และที่สำคัญก็คือบุคลากรของแม่โจ้ผมย้ำนะฮะแม่โจ้เราไม่ได้บอกว่าเก่งที่สุดนะครับแต่ว่าเรื่องเกษตรหรือเรื่องเกษตรอินทรีย์เนี่ย
ค่ะ ค่ะ อืม
ผมถือว่าทั้งบุคลากรทั้งศิษย์เก่าทั้งเครือข่ายที่เรามีเนี่ยมันสามารถสร้างคุณูปการได้เยอะมาก
อืม ค่ะ ค่ะ
นะฮะก็คิดว่าน่าจะมีโอกาสได้ได้พูดคุยได้แลกเปลี่ยน
อืม ได้ค่ะอาจารย์ก็จะเป็นการขับเคลื่อนทั้งบุคลากรนะคะทั้งศิษย์เก่า
ครับผม ครับ
แล้วก็ชุมชนโดยรอบของเราก็จะขับเคลื่อนไปด้วยกันนะคะ
ครับ ถูกต้อง ครับถูกต้อง
โอเคนะคะ เป็นโอกาสหน้านะคะอาจารย์จะได้มาร่วมพูดคุยในเรื่องของประเด็น
ครับครับ
Well-being ยุทธศาสตร์สิบห้า
ครับ
ปีของมหาวิทยาลัยนะคะ วันนี้ก็ต้องขอบคุณอาจารย์มากๆเลยนะคะ ในส่วนของเกษตรอินทรีย์เป็นแรงบันดาลใจในเรื่องของการที่
ครับ
เราเริ่มต้นจากการรักตัวเอง รักสุขภาพ แล้วก็กินแต่สิ่งที่ดีๆนะคะ
ครับ ครับ
วันนี้ขอขอบคุณอาจารย์มากๆเลยนะคะ แล้วก็พบกันใหม่โอกาสหน้านะคะขอบคุณมากค่ะ
ครับ
วันนี้หมดเวลาของรายการเสียงจากแม่โจ้ชุมพรแล้วนะคะ
ครับ
วันนี้สายสายทองสุจริยพงษ์พร และก็อาจารย์ดรฐิระทองเหลือนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ